ถ่ายลงเพจเอาเลย
ยินดีต้อนรับลูกค้าจากนครพนม ประมาณ 400 กิโลนะคะมาหาเราเป็นไงคะคุณน่ารักมากเลยอาเชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
น้องปุ๊กนะคะชื่อน้องปุ๊กวันนี้จะตัดผมบ๊อบมีปัญหาว่าเป็นคนผมสวยอยู่แล้ว
ค่ะ หัว
แต่ว่ามันรีบไปนิดนึงใช่ไหม
แบนค่ะ
มันไม่มัน
มันแบนแบบนี้นะ <laughs> ปัญหาคือถ้าตัดบ๊อบแล้วมันจะไม่ทวินก็เลยต้องมาให้ มีโจทย์ให้แก้ค่ะวันนี้มีโจทย์ให้แก้
ไม่ใช่ จะบอกว่ามันเราอะไปยืดผมด้วยไง
อืม อ๋อใช่
ถ้าผมธรรมชาติจริงเราก็ไม่ได้แบนขนาดนี้ใช่ไหมมันจะแบนในระดับหนึ่งแต่พอไปยืดปั๊บมันก็ตรงก็เน้นความแบนลงไปอีกไงแต่พอเราตัดบ๊อบเนี่ยเนื่องจากเราไปอะไรนะไปสตาร์ฟความตรงเอาไว้แล้วเนาะมันก็ตรงไงเขาเน้นให้ตรงไงคะทีนี้ถ้าเราต้องการงุ้มมาจุ่มพอทำให้ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องไดช่วยเนี่ย
อืม
ให้มันโค้งอะเนาะ
อืม
นี่นะคะ สวยได้
สวยได้ใช่ไหมคะ
เลย เราจะเอาความยาวขนาดไหนคะน้องปุ๊ก
เอาพวกมีแบบมาให้ดูเดี๋ยวนะ
ได้ค่ะ